สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านกันเลยนะฮะ วันนี้ก็ผมอยู่กับน้องต้นมันอีกเช่นเคยเลยนะฮะก็
สวัสดีครับ
ใช่ผมวันนี้ก็พาน้องต้นมันมานอนอย่างที่ผมเคยบอกกับพี่ๆไว้นะครับว่า ถ้าทำกระต๊อบเสร็จแล้วจะพาน้องต้นมันของเราฮะมานอนประเดิมก่อนเลยฮะ แล้วก็จะมาวันนี้เราเกิดมา
เอาคือเยอะ
อังทูเยอะนะทูเยอะมามีนะ
อืม
ปิ้งหมูย่างกินกับน้องต้นมันนะฮะก็คือผมมาบอกกับน้องไว้ว่าถ้าเสร็จปุ๊บจะพาน้องมาปิ้งย่างหมูที่นี่เลย นี่ผมพร้อมนะแล้วก็วันนี้ผมเตรียมอะไรมาบ้างอยากให้พี่ๆดูว่าผมเตรียมของอะไรมาบ้างนะทุกคนมาอย่างแรกเลยมาดูกันทุกคน โอเคพี่ๆเนี่ยผมจะให้ดูว่าผมเตรียมอะไรมาบ้างในคืนนี้นะฮะอย่างแรกฮะโคมไฟครับผมโคมไฟแคมปิ้งผมอย่างแรกเลยดู ก็ ทำการให้น้องหาที่แขวนนะฮะข้อนี้ข้อ
อืม
ลองทีปะคุ โอเคชู พี่เจโออยากพี่
เอาคือเถอะครับ
ให้น้องหาที่แขวนทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวจะตก นี่ทุกคนเพื่อให้แสงสว่างฮะดูโคมไฟแล้วเหมาะกับตัวที่นอนมากตัวกับกระต๊อบมากทุกคนดู โอ้โหสวยมาก แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราจะทำการก่อไฟไว้พี่แต่ว่าผมจะเว้นระยะห่างในการก่อไฟกับตัวกระต๊อบเพราะว่ากระต๊อบเป็นหญ้าคาทุกคนอาจทำให้เสี่ยงกับการเกิดไฟไหม้ได้เราจะทิ้งระยะห่างขยับออกไปหน่อยเพื่อป้องกันไม่ให้ไฟลามมาหาหญ้าคานะฮะโอเคแล้วก็มีเป็นนี่ฮะทุกคนเสื่อผมมาเดิมเสื่อใหม่เลย
อืม
ให้น้องนอนกับผมแล้วก็ผมซื้อมาไม่นานนี้เองทุกคนเป็นเสื่อ ชนิดแบบอย่างดีทุกคนนี่ฮะ นอนสบายเลยนี่เสื่อนุ่มมาก ให้น้องปูเลย ลองว่า สบายปูไว้เผื่อเรานั่งเล่นนะทุกคน โอ้โหน่านอนมากทุกคนดูสิ บรรยากาศมันดีมาก โอ้โห อยากให้พี่ FC มาเจอที่นี่นะแล้วก็มา นั่งพักที่กระต๊อบของผมกับน้องต้นมันกันนะฮะ <laughs> อันนี้อวดนิดนึงโอ้พอดีกับตัวกระต๊อบเลยทุกคนขนาดเสื่อ เนี่ยควะ นี่ โอเคแล้วก็ต่อมาครับเรามีเตรียมพวก ชามช้อนมีดเขียงนะฮะเพื่อใช้ในการหั่นหมูวันนี้จะหมักหมูให้น้องกินนะฮะดู แล้วก็ผมมีเตรียมพวกนี้ฮะควะโยชูพี่ ก็เคยดูสิ ให้พี่ๆดูว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีเป็นกระเทียมทุกคนลองดูกระเทียมให้ดูนะฮะแล้วก็มีเป็นอะไร ถูเยอะโอ้ย
เยอะ เยอะ
ถูเยอะมีคนหมูฮะถูเยอะแปลว่าหมูทุกคนหมูก็มา แล้วก็มีเป็นรสดี นะฮะแล้วต่อมาเป็นพวกพริกไทยต่างๆก็ซอสหอยนางรมโอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มก่อไฟก่อนแบบแรกก็ค่อยมาหมักหมูกันอีกทีนะให้น้องช่วยก่อไฟนะฮะทุกคนน้องอาจจะก่อไฟเร็วโอเคมาเริ่มกันเลยเดี๋ยวมืดครับทุกคน พี่ๆครับผมนี่ฮะแล้วก็ผมก็มีเตรียมเป็นธูปกันยุงทุกคนนี่ฮะที่เราปักไว้ตามพื้นตามใต้ถุนด้วยแล้วก็ข้างๆที่เราจะพักกันนะฮะเพราะว่ายุงแถวนี้ก็เยอะพอสมควรแต่ว่าก็ไม่เยอะเหมือนในดงไผ่หรือว่าในป่าที่เราไปกันนะฮะก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่าเราปักธูปเพื่อป้องกันไว้นะฮะปักธูปไล่ยุงไว้ โอเคทุกคน นี่ฮะน้องก็กำลังจุดไฟให้ผมนะก่อไฟผมเพื่อเตรียมตัวปิ้งย่างที่ผมต้องลงไปเอาตะแกรงฮะตะแกรงผมลืมเอาขึ้นมาตะแกรงอยู่ที่ บ้านพ่อผมฮะตรงข้างล่างครับไม่ไกลมากผมลงไปเอาตะแกรงก่อนโอเคเดี๋ยวผมขอปักธูปไล่ยุงก่อนแล้วก็จะหมักหมูต่อนะครับ ผมปักไว้ใต้ถุนเลยทุกคน นะฮะเพื่อป้องกันยุงให้ควันมันไล่ยุงไปนะฮะ ตรงนี้หนึ่งจุดครับ
เมื่อกี้เชีย
ฮะ
เมื่อกี้
คีโอ้ยชูคีเบะโอ้แล้วมีกับข้าวเสียมีกับข้าวมีแค่คีน้ำต้องถือเยอะจุดนะ ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับแล้วก็ตรงข้างๆที่เราจะปิ้งย่างหมูอีกหนึ่งจุดทุกคน นี่ฮะโอเคครบครับผม มาเรามาเตรียมตัวหมักหมูกันดีกว่า เตรียมตัว จะหมักหมูอันดับแรกผมจะอันนี้ก่อน หั่นหมูเป็นชิ้นๆก่อนนะทุกคนเพื่อให้ง่ายต่อการหมักนะฮะเริ่มแบบแล่หมูก่อนเลยทุกคน โหมีดคมมาก น้องคงจะหิวนะทุกคนฟาสเวีย
อืม
นี่ทุกคน หมูก็ผมยังไม่ได้แช่น้ำทุกคนเพราะว่าเพิ่งออกมาจากช่องฟรีซนะทุกคน ฟะ
หืม
ลองอ้างยา
อืม
ถามน้องว่าน่ากินไหมน้องว่าน่ากินนะครับ นี่คือจุดที่เราจะใช้หมัก ผมล้างมือทุกคนล้างมือเรียบร้อยแล้วครับ ทุกคนมองว่ามันไม่สะอาดหรือเปล่าแต่เราจะบอกว่าล้างมือเรียบร้อยแล้วทุกคน มาดูครับมือนี้ มันจะเป็นยังไงโอ้โหแต่หมูสวยมากทุกคนเนี่ยเนื้อแดงครับสดมากอะเอาตรงคือหมูสดมากทุกคน โอเคเรียบร้อยครับหมูผมสั่งมาแค่ครึ่งโลเพราะว่ากลัวกินกัน2คนไม่หมดทุกคนก็เลยสั่งมาแค่นี้ผมไปแช่น้ำแป๊บนึงเพื่อให้หมูมันละลายตัวก่อนนะครับมันจะแข็งเกินแล้วมันจะช้าทุกคน กระเทียมพริกไทยผมชอบมากในการหมักหมู เพราะว่ากระเทียมช่วยหมูนุ่มฮะส่วนพริกไทยทำให้ความหอมแล้วก็มีรสชาติที่แบบว่าน่ากินฮะถ้าเป็นพริกไทยฮะส่วนกระเทียมอ่ะช่วยหมูนุ่มจริงผมแบบเป็นสูตรที่ผมทำประจำอะ ผมรอบนี้ผมจะทำให้น้องต้นมันติดใจในการหมักหมูผมเลยทุกคนว่ามันอร่อยขนาดไหน
ได้หนึ่งเขาคุยนะ
มาพี่เดอร์เลย
ไม่ไม่ละ
โอเคเดี๋ยวขอตามข้างล่างทุกคนเพราะว่าข้างบนเป็นพื้นไม้เดี๋ยวมันจะพังฮะตามบนหินนี้ง่ายกว่า
วิ่งเลยนะ
โอเคครับพี่ๆครับ ตอนนี้ผมก็ทำการเตรียมวัตถุดิบเพื่อจะทำการย่างเรียบร้อยนะฮะก็หมูก็แช่น้ำเรียบร้อยครับผมก็คือนิ่มตัวหมดแล้วฮะทุกคนพี่ๆดูฮะแล้วก็ต่อมาผมจะเริ่มใส่ พวก กระเทียมกับพริกไทยก่อนเลย เพื่อให้มันหมักอย่างลงตัวนะฮะแล้วก็มีความนุ่มนะฮะทุกคนขอจกกับมือนะทุกคน นี่ผมก็โรยไปอย่างนี้เลยทุกคน นะฮะแล้วก็ขยำขยำฮะ ผมอะยิ่งชอบพริกไทยยิ่งเยอะยิ่งกระเทียมเยอะครับผมยิ่งชอบเลยเพราะว่ามันส่งกลิ่นหอมแล้วก็ทำให้หมูนิ่มตัวง่ายขึ้นด้วยทุกคนนุ่มฮะในการกินคือนุ่มเลยฮะอย่างนี้เลย เอาหกนิดนึงทุกคนโอ้ยหกหกหกแล้วก็ต่อมาผมใส่เป็น น้ำมันหอยทุกคนอย่างนี้เลย น้ำมันหอยก็ช่วยในการกลมกล่อมทุกคนผมว่านะความคิดผมนะผมว่ามันกลมกล่อมทำให้แบบว่ามีกลิ่นหอมทุกคน โอเคเอามาอันนี้นะทุกคนปิดฝาโอเคแล้วก็ต่อมาเป็นรสดีทุกคนรสดีสักหน่อยหนึ่ง นี่ รสดีก็ช่วยในการนัวความนัวนะฮะ โอเคนะครับผมจะขอขยำมาทุกคนขยำไปเลย หอมทุกคนแค่ยังไม่ลงเตาก็หอมนะฮะ ผมจะหมักทิ้งไว้ประมาณสัก 5-10 นาทีทุกคนเพราะว่าผมมาเป็นคนชอบหมักหมูนานๆนะฮะยิ่งหมักนานยิ่งอร่อยทุกคนยิ่งหมักนานยิ่งหอมยิ่งนัวทุกคนยิ่งนุ่มนะฮะ เดี๋ยวพี่ FC รอดูนะฮะมันจะน่ากินขนาดไหนรอดูได้เลยครับพี่ๆ ยิ่งหมักนานยิ่งเข้าไปถึงเนื้อมากขึ้นทุกคนพวกพริกไทยพวกกระเทียมมันเข้าไปถึงเนื้อหมูมากขึ้นมา รอสัก15 นาทีทุกคนสัก5 นาที10 นาทีก็ได้ฮะโอเคครับพี่ๆเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็พร้อมที่จะนำหมูที่เราหมักไว้ทุกคนครบ10 นาทีไปเรียบร้อยแล้วครับผมเนี่ยฮะ นี่ดูเนื้อหมูฮะดูผมตักให้ดูเลยชิ้นเลย ว่ามันน่ากินขนาดไหนดู ถึงเครื่องมากทุกคน เพราะว่าผมหมักแบบว่า10 นาทีให้เนื้อมันแบบละมุนกับเครื่องไปเลยทุกคน มาดูตอนย่างแล้วตอนเสร็จจะเป็นยังไง น้องกำลังสับฟืนนะครับผมเพื่อใช้เป็น เชื้อไฟในการย่างนะคน นี่พร้อมละมาดู ตอนย่างจะน่ากินแค่ไหนแล้วก็มันจะออกเป็นหน้าตาแบบไหน ให้น้องต้นมันเป็นคำตอบให้ผมว่ามันน่ากินหรือไม่น่ากินหรือว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะฮะให้น้องต้นมันเป็นคำตอบให้ผมนะทุกคน มา โอเคพี่ๆครับตอนนี้ก็ทำการย่างหมูได้ครึ่งทางแล้วผมพอดีเมื่อกี้มีพี่บูลมาเยี่ยมน้องต้นมันนะฮะก็ซื้อพวกลูกชิ้นมาให้เมื่อกี้ผมถ่ายไม่ทันเพราะว่าผมอม หมูฮะย่างให้พี่บูลดูฮะแล้วก็ให้พี่บูลเห็นรสชาติของหมูผมว่าเป็นไงบ้างก็ พี่บูลก็นำลูกชิ้นแล้วก็มีอะไรนะนั่นแหละขวะอะไร
ยังเกลือ
ลูกมอนทุกคนนี่ฮะบูลนำลูกมอนมาให้ นี่ฮะ มาให้น้องต้นมันกินด้วยอร่อยมาก แล้วก็
ยังเกลือ
ยังเกอ ภาษากะเหรี่ยงครับภาษาไทยแปลว่าฝรั่งนะทุกคน ผลฝรั่ง พี่บุญเอามาให้น้องต้นมันพี่บุญใจดีมากทุกคนดูทุกชิ้นซื้อมาเยอะมากดู โอ้โหคือแบบพี่เขาดีมากทุกคน นี่ว่าอุ้ยอ่ะ น้องว่าอร่อยมากทุกคน โอเคผมมาให้พี่ๆดูครับน้องหมูเป็นไงบ้างตอนนี้ ตอนลงเตาเมื่อกี้ลืมให้ดูพี่ๆดูครับตอนนี้น่ากินมากทุกคน ดู สามชั้นทุกคนแล้วก็ หอมมากตอนนี้คือหอมแบบผมน้ำลายไหลเนี่ย น้ำลายไหลแล้วน่ากินมากทุกคน ได้พี่ เราดูตอนเสร็จแล้วเป็นไงบ้างทุกคน น่ากินแค่ไหน ว่าลองเอาไง
อืม
ผมให้น้องถือกล้องให้ผมนะครับผมถือไม่ถนัด ผมถามว่าน้องน่ากินไหมน้องบอกน่ากินมากครับพี่ สามชั้นเน้นๆทุกคน เนี่ยเอาไปฉุยาไปสดนะ
อืม
ถามว่าน้องเคยกินอย่างนี้ไหมน้องบอกยังไม่เคยกินแบบนี้เลยเพราะว่าน้องกินแบบของแบบ มันจะเป็นของแค่หมูทั่วไปหมูเนี้ยฮะแต่ว่าน้องไม่เคยกินอารมณ์แบบว่าหมูย่างแล้วก็มีพวกซีฟู้ดจิ้มแจ่วอย่างเงี้ยทุกคน ก็มาดูว่าน้องจะมีความ ตื่นเต้นหรือว่ามีความแบบว่าดีใจมากแค่ไหนในกินนี้แบบเมนูที่ผมทำให้น้องกิน นะฮะโอเคทุกคนมาดูอีกทีว่าตอนสุกจะเป็นไงปิ้งปิ้ง โอเคครับพี่ๆฮะตอนนี้หมูชุดแรกที่ผมปิ้งไว้ก่อนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนมาดูใกล้ๆมาเพราะไงโชโย ไม่น้องถือกล้องให้เหมือนเดิมนะทุกคนดูเนื้อหมูฮะผมจะหั่นให้พี่ๆดูนะฮะว่ามัน น่ากินขนาดไหนทุกคนมา ดูกันเลย
อืม
ข้าวน่ากินมากแต่อะไรว่า
อืม
น้องพูดคำว่าหล่องอังเกอร์แปลว่าน่ากินมากพี่โอ้โหทุกคนดู ผมจะให้น้องต้นมันชิมก่อนเลยเพื่อดูว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่ามาอยากให้น้องกินแบบว่า ไม่ใส่น้ำจิ้มก่อนนะฮะอย่างแรกอ่ะ ข้อโย เดี๋ยวผมถือกล้องให้น้องดูฮะ ว่า
อืม
ไม่ร้อนทุกคนเพราะว่าหมูน้ำเย็นนะฮะอุ้ยอะ
อืม
อร่อยปะโอ้โห
โอ้ย
อุ้ยก็นะสุดยอด โอ้โหทุกคนชิ้นแรกผ่านไปน้องอร่อยมาชิ้นต่อไปนะครับกินแบบมีกับน้ำจิ้มนะทุกคน อ่ะชูโย ผมเตรียมจิ้มมาทุกคนนี่มีสองแบบฮะจะมีเป็นจิ้มแจ่วนี่ฮะจิ้มแจ่วขวดนี้แล้วก็จะมีเป็นซีฟู้ด ผมขอแกะก่อนนะ จะดูว่าน้องชอบกินแบบไหนนะครับ เดี๋ยว คนนี้เป็นซีฟู้ดทุกคนผมจะแบ่งฝั่งนะเพราะว่าผมลืมเอาถ้วยใส่น้ำจิ้มมาเดี๋ยวแบ่งฝั่งเป็นสองฝั่งดีกว่าอ่ะแต่ไม่ให้มันผสมกันนะฮะ โอเค ผมให้น้องต้นมาลองชิมน้ำจิ้มสองแบบเลยขอจกกับมือนะ พอยอ ซีฟู้ดก่อนเลย มาให้ชูทุกคนเป็นไงซีฟู้ดอุยะ
โอเค
อุยะเคเกะ
อืม
เราบอกไม่เผ็ดผมบอกไม่เผ็ดเราบอกไม่เผ็ดเอาขออีกชิ้นหนึ่งแต่เป็น จิ้มแจ่วแทนทุกคน เดี๋ยวค่อย โอ้โห
อืม
อุ้ยอะ ผมมาทักครูน้องขำฮะมีข้างๆรีสอร์ทเราไอ้ข้างๆข้างๆกระต๊อบเรามีเป็นที่พักกำลังอวยพรวันเกิดกันอยู่นะฮะก็จะมีเสียงเข้ามาบ้างก็ขออภัยพี่ๆทุกคนนะครับ เว้ยก็น้องขำเสียงเพลง โอเค
รู้ละ
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอรีบทำให้เสร็จก่อนแล้วก็จะกินพร้อมกันอีกทีนะทุกคน โอเคครับพี่ๆครับตอนนี้หมูย่างของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วทุกคนตอนนี้ <laughs> ผมกับน้องต้นมันคุยกันว่าเราเอาเสื่อขึ้นไปข้างบนก่อนไหมเพื่อไม่ให้เสื่อเลอะพวกน้ำจิ้มหรือว่าพวก มันหมูที่จะหยดลงพื้นนะฮะก็พับเสื่อไปข้างบนก่อน แล้วก็นั่งกินพื้นเพียวๆอย่างนี้ไปก่อนนะทุกคนเพื่อความสะอาดด้วยทุกคน มา เราจะเตรียมตัวกินหมูกันแบบเต็มรูปแบบแล้วเพราะว่าเราชิมกันไปเรียบร้อยแล้วครับน้องบอกว่าผ่านอร่อย ผมแปลว่าผมภูมิใจแล้วว่าผมก็ทำอร่อยกับข้าวอร่อยทุกคน <laughs> ปิ้งหมูอร่อยทุกคนมาทุกคนมาดู feel ผมกับมันนั่งกินหมูปิ้งกันสองคนทุกคนมา พร้อมไหมว่าเอาเดี๋ยวพร้อมยัง โอเค มาทุกคนเริ่มกินหมูปิ้งกันดีกว่าพี่ๆมากินหมูกัน ก็มาดูว่าเราจะกินได้อร่อยแค่ไหน
มาก
น้ำใหม่อะ
อืม
น้องบอกว่าหอมมากพี่ <laughs> มาผมขอป้อนน้องก่อนเลยเดี๋ยวซีฟู้ดเดี๋ยวก็สุกุลน้ำจิ้มซีฟู้ดบอชเกเจ๊อะ
อืม
มีผักด้วยทุกคนแตง อุ้ย
อืม
สุดยอด ขวัญมาสุดยอด
สุดยอด
อร่อย
อร่อย
มากมาก
มากมาก
โอ้ครับอากาศอย่างนี้กับหมูปิ้งก็คือมันเข้ากันมากทุกคน อร่อยมาก ผมเป็นคนชอบหมักหมูทุกคน ชอบหมักหมูกับปิ้งย่างอย่างนี้มากเลย เว้ยว่ะ
อืม
ดูว่ะ ตัวนะมีเจนะ
อืม
ข้างๆมีแบบเป็นแคมปิ้งทุกคนก็มีเสียง เด็กๆแบบที่มาพักที่นี่ก็จะมีเสียงแบบเด็กน้อยก็ขออภัยพี่ๆทุกคนนะครับ โหทุกคน จิ้มแจ่วคือรสเด็ดมาก อร่อยมาก สุดยอด นะสุดยอดนะสุดยอด
แล้ว
น้ำตก คือ เราแบบว่ากินแบบเสร็จจากการย่างปุ๊บกินเลยมันจะอร่อยทุกคนจะไม่ปล่อยทิ้งไว้ถ้าปล่อยทิ้งไว้มันจะแข็งจะแข็ง ทุกคนเดี๋ยวจะชัดๆนะฮะ ชัดๆกันเลย อุ้ยว่า ชัดๆเลยทุกคนว่าความอร่อยมันเป็นยังไง เราจะให้น้องถือก็ให้ผมบ้างเดี๋ยวผมไปกินให้ทุกคนดูบ้างนะฮะ มาทุกคน นี่ ขอแบบผสมผสานจิ้มแจ่วกับซีฟู้ดทุกคน สุดยอด อร่อยมาก ขออีกคำหนึ่ง ขออภัยที่พี่ FC ต้องหิวตามนะครับ แซ่บหลาย โอเคครับผมพี่ๆ FC ทุกคนฮะตอนนี้ผมกับน้องต้นมันก็กินหมูย่างเรียบร้อยแล้วก็น้องต้นมันก็มากินฝรั่งที่พี่บุญเอามาให้เมื่อสักครู่นะฮะ อุ้ยอะ เรากินอร่อยอร่อยมากทุกคนดู โอ้โห ทุกคนนี่แสงก็น้อยนะฮะภาพอาจจะไม่สวยเหมือนตอนกลางวันนะทุกคน โอ้โห เรากินได้สุดยอดอร่อยมากเอาตรงนี้แสงดีทุกคนเอาอยู่ตรงนี้แสงดีให้น้องแบบว่าชัดๆหน่อย โอเค เดี๋ยวเราสองคนฮะทุกพี่ๆฮะคือแดงโทรตามน้อง <laughs> เพราะว่าแดงเป็นห่วงน้องครับผมคือเอาตรงผมว่าแดงคิดถึงน้องด้วยฮะเดี๋ยวแดงจะให้น้องกลับไปนอนกับแดงที่บ้านทุกคนเดี๋ยวผมจะเตรียมของกับเก็บของแล้วก็ไปส่งน้องต้นมันที่บ้านน้องแดงกันเนาะเพราะว่าเอาตรงความรู้สึกแดงแดงก็คงจะเป็นห่วงน้องด้วยแล้วก็คิดถึงน้องด้วย <laughs> ดังขายว่า โอเคเดี๋ยวยังไงผมจะขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะฮะพี่เดี๋ยวรอบหน้าค่อยพาน้องมานอนก็ได้ฮะแล้วก็ ให้พาแดงมาด้วยมานอนพร้อมกันเลย3 คนเลยให้คน <laughs> น้องขำมาทุกคน โอเคเดี๋ยวเราขอปิดคลิปแค่นี้พี่ๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราทั้งสองคนเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับผมยังไงก็ไว้รอมานอนคลิปหน้ามารอดูอีกทีว่าเราจะนอนวันไหนอีกทีอัปเดตพี่ๆดูอีกทีเนาะโอเคถ้าไงขอลาเพียงแค่นี้ครับผมเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะพี่ๆสวัสดีครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายใครพูดด้วยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายโอเคครับผมสวัสดีครับพี่
หรือละ